ด้วยความมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของวัฒนธรรมประเพณีไทย ที่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมนต์เสน่ห์ดึงดูดและสร้างแรงจูงใจแก่นักท่องเที่ยว ดังเช่นประเพณีทางพระพุทธศาสนาทางภาคอีสาน ที่เป็นการถ่ายทอดถึงความศรัทธาในพระพุทธศาสนา กับงานบุญพวงมาลัย ในประเพณีบุญข้าวประดับดินและบุญข้าวสากจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้ร่วมสืบสานและอนุรักษ์สำหรับงานบุญพวงมาลัยเป็นประเพณีของชาว Phuthai ตำบลกุดหว้า อำเภอกุฉินารายณ์ ในจังหวัดกาฬสินธุ์จัดขึ้น2ครั้งเป็นประจำทุกปี ในแรม 13-14 ค่ำเดือน 9 และวันขึ้น 14-15 ค่ำเดือน 10 ซึ่งกิจกรรมจะเริ่มด้วยการจัดทำพวงมาลัยที่ได้สร้างสรรค์จากภูมิปัญญาท้องถิ่น ในการประดิษฐ์งานหัตถกรรมมาลัยไม้ไผ่อย่างประณีตและวิจิตรงดงาม เพื่อนำมาผูกร้อยด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหารตามฤดูกาลหรือสิ่งของอุปโภคบริโภค พร้อมด้วยดอกไม้ธูปเทียน เครื่องไทยธรรม นำมาประกอบพิธีเดินแห่รอบโบสถ์ ซึ่งภายในขบวนแห่จะมีการฟ้อนรำอย่างสวยงาม รวมถึงมีกลองตีให้ความคลึกครื้น ก่อนจะนำมาแขวนรวมกันเป็นต้น Kanlapaphruek ถวายเป็นพุทธบูชา สำหรับกิจกรรมบุญพวงมาลัยในประเพณีบุญข้าวประดับดินและบุญข้าวสาก จะจัดขึ้นอีกครั้งในวันขึ้น 14-15 ค่ำเดือน 10ซึ่งตรงกับวันที่ 26-27 กันยายนที่จะถึงนี้ สำหรับผู้ที่มาร่วมงานบุญพวงมาลัย ก็สามารถเดินทางท่องเที่ยวยังแหล่งท่องเที่ยวทางพระพุทธศาสนา อาทิ ร่วมสัมผัสสถาปัตยกรรมอันสวยงามของวัดวังคำ บ้านนาวีจังหวัดกาฬสินธุ์ที่ได้รับแรงบันดาลใจในการก่อสร้างจากวัดเชียงทอง เมืองมรดกโลกหลวงพระบาง สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวภายในโบสถ์มีสถาปัตยกรรมที่อ่อนช้อยวิจิตรสวยงาม อีกทั้งองค์พระธาตุวัดวังคำก็มีความสวยงาม ซึ่งได้รับอิทธิพลศิลปะล้านช้างมาจากธาตุหลวงเวียงจันทร์ ส่วนภายในศาลาการประเรียนเป็นที่ประดิษฐานหลวงปู่วังคำ พระประธานศิลปะล้านช้างอันงดงาม สำหรับผู้ที่สนใจร่วมชมสถาปัตยกรรมที่สวยงามของวัดวังคำ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดก่อนการเดินทางได้ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานขอนแก่นหรือที่ 1672 เบอร์เดียวเที่ยวทั่วไทยค่ะ
เที่ยวกันไหมนะไปด้วยกัน ไปเที่ยวไทยด้วยกันบ้านเราเองไปด้วยกันไทยเที่ยวไทยด้วยกัน
กอดฟ้ากอดน้ำกอดภูเขากอดต้นหญ้าแล้วให้ต้นไม้กอด กอดเรือเล็กกอดเรือใหญ่กอดโกงกาง แล้วนอนกลางให้เขากอดกอดหินยักษ์กอดหินเรดาร์กอดถ้วยฟีฟ่า กอดน้อยหน่ามังคุดเงาะกอดทุเรียนระวังหนามออบไปกอดเมืองไทย กอดกันไว้ให้หายเหนื่อย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย